สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะครับพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะวันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับตัว Top สีแดงใหม่ล่าสุดนะฮะสีนี้สวยมากนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตราคานะครับสำหรับราคาโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะฮะของเดือน กันยายนนะ2566 นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย จุงกะสวัสดีแม่เอลบางโปนกรุบกรุบขเนียเด้อบาเด้อ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับตัว Top สีแดงใหม่นะครับสีแดงนี่สวยนะครับวันนี้มาอัปเดตราคานะครับสำหรับราคาโปรโมชั่นเดือนกันยานะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะพี่ๆนะที่กำลัง มองหารถใช้งานสักคันนะครับแต่ว่า ไม่รู้ราคานะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับวันนี้ก็มี Honda Wave 125 ตัว Top นะสีแดงนะครับวันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับแล้วก็ ราคาเงินผ่อนนะครับร้านผมอยู่ที่ร้าน Honda นะฮะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะอำเภอกระสังนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่อยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะสนใจหรือว่าถูกใจก็สามารถ เข้ามาซื้อแล้วก็เข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าอยู่ใกล้นะฮะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยนะฮะเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ 092 1577129 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ผมเองนะครับผมนะในส่วนของราคานะครับสำหรับราคาเดือนกันยานะฮะ2566 นี่ ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กตัวนี้นะฮะอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับก็คือจ่ายแค่นี้เอารถไปขี่ได้เลยนะครับแล้วก็ รอรับ ป้ายทะเบียนแล้วก็คู่มือนะครับอีก45วันนะเพราะว่าทางร้านต้องไปทำเรื่องโอนให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่ล่าสุดนะฮะนี่ฮะสีแดงก็จะเป็นสีแดงออกเข้มๆนะฮะตัวนี้จดทะเบียนนี่จะเป็นสีแดงเทานะฮะข้างหน้าสีแดงนะฮะแล้วก็ฝาครอบไม้ตรงคอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ กันลายนะครับตัวนี้กันลายก็171บาทนะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับถ้าใส่ก็371บาทนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบใส่หรือเปล่านะครับตัว125เนี่ยมีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับก็จะมีสีแดงเทาดำเทา ขาวแดงนะครับแล้วก็ สีที่ขายดีนะฮะแล้วก็ขายดีมากแล้วก็จองเยอะมากนะครับสำหรับสีเทาน้ำเงินนะตัวนั้นจะเป็นสีออกด้านๆนะครับส่วน3สีนี้จะเป็นสีเงานะฮะสำหรับเวฟ125นี่ทำมาทั้งหมดอยู่2รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กแล้วก็ รุ่นล้อซีลวดนะครับสำหรับล้อซีลวดก็จะมีสีดำนะฮะสีน้ำเงินแล้วก็ สีแดงนะครับแต่ว่าตัวล้อซีลวดนะสีแดงกับตัวล้อแม็กนี่ สีแดงคนละแดงนะครับผมนะ สีแดงล้อแม็กนี่จะออกแบบเข้มๆแล้วก็ มืดกว่านิดหนึ่งนะส่วนล้อซี่ลวดนี่จะออกสว่างเลยนะครับ เหมือนสีแดงเวฟ110นะครับ แต่ว่าสีแดงนี่ก็สวยนะครับ สีแดงออกเข้มๆนะฮะ ตอนนี้ราคาเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ ส่วนราคาเงินผ่อนสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับ จ่าย 100 บาทนี่ออกรถได้เลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็สามารถออกรถได้เลยนะฮะทุกวันนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะ ออกรถง่ายนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เช็คเครดิตบูโรนะฮะไม่มีประวัติการปล่อยรถยึดก็สามารถออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัว Top ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับนี่ฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะยางนอกหลังนี่ใหญ่มากนะครับ ขนาดยางนี่ 80/90 นะฮะขอบ 17 นิ้วนะฮะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่หารถใช้งานนะครับที่บ้านเน้นประหยัดน้ำมันนะฮะเครื่อง 125 ซีซีนะครับผมว่าตัวนี้ก็น่าขี่แล้วก็น่าใช้นะครับ เพราะว่าอัตราประหยัดน้ำมันนี่อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1 ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง 71 กิโลนะครับก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับ แล้วก็ Honda ก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ รับประกันระบบหัวฉีดให้ 5 ปีนะครับนี่ฮะอัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 นะครับ เติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ราคาที่ติดมากับรถนี่ 56,500 นะครับ อันนี้คือราคาที่ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ ของเราขายนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบก็อยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ อันนี้ไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากทำประกันรถหายก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับ ปีละ 950 บาทนะครับ 2 ปี 1,300 นะครับ อันนี้เราไม่ได้บังคับนะสำหรับประกันรถหายนะครับ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะฮะ อันนี้ก็ครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับ เอารถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ พอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับผมนะ เนี่ยสีนี่สวยมากนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อนะครับ หรือว่าเคยสอบถามนะอยู่ที่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับ ว่าแต่ละเขตแต่ละจังหวัดนี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ ส่วนเงินดาวก็ราคาโปรโมชั่นนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ส่งงวดอยู่ประมาณ 2,000 นิดๆนะฮะ 48 งวดนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ